คือความจริงผมสั่งของไปจากญี่ปุ่นนะฮะ ก็คือผมสั่งไปช่วงประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกายน ทีนี้เขาบอกว่าช่วงประมาณ ต้นต้นเดือนธันวาคมอ่ะประมาณวันที่สามธันวาคมจะมาส่ง แต่พอเอาเข้าจริงๆวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็มาถึงแล้วนะครับ ทีนี้ตอนที่มาถึงเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องไปเสียภาษีด้วย คือ มันมีภาษีอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง บาท แล้วก็คือเขาบอกว่ามันจะมีค่าดำเนินการอีกประมาณ ยี่สิบ บาท ผมก็โอเค ไปชำระเรื่องของภาษีอะไรต่างๆจนเรียบร้อย น้องที่ ไปรษณีย์น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็คือให้บริการดีมากๆเลย แล้วก็จริงๆผมสั่งของจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเออเดี๋ยวนี้จริงๆมันจะมีเรื่องของภาษีอะไรต่างๆ แล้วเขาก็จะแกะตัวกล่องมันออก แต่ว่าเขาก็ซีลมาให้อย่างดีนะ ทีนี้ด้วยความที่ผมอยากจะรู้ผมก็เลยขอคัตเตอร์ที่ไปรษณีย์แล้วก็แกะดูเดี๋ยวนั้นเลย ก็วันนี้จะมาดูกันว่าผมสั่งของอะไรไป แล้วก็ของที่ส่งมาจากญี่ปุ่นจะเป็นยังไงกันติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกว่าผมสั่งของเอ่อจากญี่ปุ่นนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู อ่าเนี่ยผมสั่งของจากญี่ปุ่นนะครับ ก็คือแต่เดิมเนี่ยผมสั่งไปตั้งแต่ช่วงประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เขาก็บอกว่าเขาจะมาส่งเอาช่วงประมาณต้นๆเดือนธันวาคม ก็คืออยู่แถวๆประมาณวันที่สามถึงสิบสามธันวาคมอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่พอเอาเข้าจริงนี่คือเร็วมากเลย ใช้เวลาส่งแค่ประมาณ ไม่ถึงสิบวันน่ะจากญี่ปุ่นนะ จากญี่ปุ่นมาถึงเมืองไทย แต่ว่าพอมาถึงก็คือมาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน กว่าผมจะว่างแล้วผมไปรับก็อยู่แถวๆประมาณวันที่ สอง วันที่สามธันวาคมแล้วนะฮะ ซึ่ง ก็พอไปรับมาเรียบร้อยก็มีค่า เอ่อเขาเรียกว่าเป็นค่าภาษีอากรนะครับ ค่าภาษีอากร สองร้อยยี่สิบสอง บาท แล้วก็มีค่าดำเนินการ ค่าปฏิบัติการอีก ยี่สิบ บาท รวมทั้งหมดก็ สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้ว เอ่อ ในระหว่างที่เดินทางมาเนี่ย ก็คือทาง ทางน่าจะเป็น เอ่อ ไปรษณีย์ที่ที่ไปรษณีย์เนี่ยเขาก็แกะออกมาเพื่อดำเนินการในเรื่องของ เอ่อ คำนวณค่าภาษีอะไรต่างๆนะฮะ ก็อ่ะมาถึงเรียบร้อยแล้วผมก็ ก็จริงๆจะทำการ unboxing อ่ะก็คือเตรียมคัตเตอร์ไว้แล้ว แต่จริงๆเดี๋ยวคัตเตอร์เอาไว้กรีดไอ้ซองข้างในก็แล้วกัน แต่ว่าซองข้างนอกเนี่ยไม่ต้องกรีดแล้ว เพราะว่าผมขอคัตเตอร์เขาแกะออกมาดูข้างในว่าเป็นยังไง อันนี้นี่มาจากญี่ปุ่นแน่นอนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูดีๆจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ อ่ะโอเค ตรงนี้เนี่ยจะมีเห็นไหมครับว่า อ่ะเขียนเป็นตัวภาษาญี่ปุ่น เออแล้วก็พอแกะกล่องออกมา ก็จะยัดหนังสือพิมพ์มาอย่างดีเลยนะครับ ก็คือการกระแทกก็เป็นหนังสือพิมพ์จากญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ นี่ครับ ออกมาเรียบร้อยแล้ว แอนแอนแอน เดี๋ยวนี้ไว้ อ่ะ นี่ครับ ผมสั่งเป็นคราวก่อนจำได้ใช่ไหมครับ ผมสั่ง Manfrotto ที่เป็นสามขาไป แล้วผมก็เอามาใช้ อันนั้นใช้ดีมากๆเลย ผมก็เลยติดใจประทับใจ ผมก็เลยอยากจะได้ของ Manfrotto อีกอันหนึ่ง แต่ว่าอันนี้นี่เดี๋ยวแกะแกะกันนิดนึงดีกว่า อ่ะ คุณผู้ชมน่าจะจำได้นะ ว่าผมเคยสั่งไอ้ตัวที่เป็นสามขาที่เป็น tripod ของ Manfrotto ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ คุณผู้ชมก็คลิกเข้าไปดูได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สามขา อันนี้เป็นขาเดียวครับ อันนี้เป็น monopod อ่า เป็น monopod หรือว่าเป็นคล้ายๆกับคนไทยจะเรียกว่าคล้ายๆกับไม้เซลฟี่แบบนั้นนะคือเอามาดัดแปลงเป็นใช้เป็นไม้เซลฟี่ก็ได้ หรือว่าถ้าไม่ได้ใช้เป็นไม้เซลฟี่ก็คือจะเอามาใช้วางตั้งกับพื้นทำเป็น monopod ก็ได้นะครับ อ่ะ ออกมา ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ ตัวนี้ชื่อว่า Manfrotto Compact Xtreme เห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะ Manfrotto Compact Xtreme นะครับ จริงๆมันก็คือเป็น monopod นี่แหละ แต่ว่าสามารถที่จะดัดแปลงมาทำเป็นเหมือนกับเป็นไม้เซลฟี่ได้นะครับ จริงๆ เอ่อ Manfrotto หลังๆนี้ แพ็กเกจคงจะจำกันได้ตอนที่ผมเปิดอันตัวที่เป็น tripod ที่เป็นสามขา แพ็กเกจเขาทำมาค่อนข้างดีนะ ก็คือสามารถจะแกะได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีคัตเตอร์อะไรต่างๆ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูสภาพนะครับ ก็คือเขาก็จะมี อ่า อะไรอะครับ ก็คือจะเป็นคำแนะนำอะไรต่างๆ ตรงนี้เห็นชัดไหมฮะ เออ เนี่ยครับ ก็จะมาเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกก็คือจะเป็น ก็คือเป็น monopod อะเป็นเหมือนไม้เซลฟี่ แล้วก็จะมีหัวมาให้สองหัวด้วย เดี๋ยวเราแกะออกมาดู หัวหนึ่งก็คือเอาไว้ใช้สำหรับกล้องที่เป็นกล้องธรรมดาที่มีตัว เอ่อ ตัว ตัวสกรูที่ขันแบบนี้นะฮะ กับอีกอันนึง ตอนนี้กำลังฮิตเลยก็คือกล้อง GoPro ใครที่มีกล้อง GoPro อยู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนเอาหัวที่เป็นหัว GoPro นี้ใส่เข้าไปได้นะฮะ อ่ะ อย่างนั้นผมแกะเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ วิธีการก็ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ อันนี้เป็นของใหม่เลย เอ่อ ผมว่าจะต้องแกะจากด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านล่างเนี่ยคือจะมีช่องให้แกะอยู่นะฮะ อ่ะ โอเค หลังจากที่ดึงมันออกนะฮะ อ่ะ ผมว่าเรา เรา เรา เราตัด เราตัดมันออกเลยดีกว่านะฮะ โอเค เอออันนี้ก็คือเขาบอกว่า มันเหมาะสำหรับกล้องที่เป็นกล้อง อ่าอันนี้เขาจะเขียนไว้เลยว่ามันเหมาะสำหรับกล้องที่เป็นกล้อง compact เห็นไหมฮะกล้อง compact จริงๆผมก็ซื้อมาตั้งใจจะมาใช้กับกล้องที่เป็นกล้อง compact อยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็เอาไว้ใช้สำหรับกล้องที่เป็นกล้องตัวเล็กๆอ่ะเออ อ่ะโอเค เอาหัวออกมาก่อนเลย นี่นะครับอันนี้เป็นหัว เห็นไหมฮะ มันไม่โฟกัสอ่ะโอเคนี่นะครับอันนี้เป็นหัวของตัวที่เอากล้องมาใส่นะฮะอันนี้ก็คือกล้องธรรมดา แล้วก็มีหัวอีกอันนึง คือจริงๆเขา ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกาวเขาติดเป็นกาวสองหน้ามานะครับจริงๆแกะไม่ลำบากนะแต่ว่า <laughs> ผมทำให้มันกลายเป็นเรื่องลำบากไปซะงั้นเลย อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆแกะไปดีกว่านะฮะ อ่ะโอเค ดึงออกมาเลยดีกว่า อืม เดี๋ยวนะ ขอแกะอีกสักนิดนึงแล้วกัน เสียวว่าจะโดนคัตเตอร์บาดมือเอานะฮะ อ่ะ โอเค อ่าอันนี้ก็จะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งก็คือหัวสำหรับกล้อง GoPro นะครับใครที่ใช้กล้อง GoPro อยู่อ่ะโอเคก็สามารถที่จะเอาหัวอันนี้เนี่ยเสียบต่อกับไอตัว tripod ได้เลยนะฮะอ่ะตอนนี้ก็มีสองหัวแล้ว อ่ะแอนแอนออกมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะก็คือ เห็นไหมครับก็คือ monopod ลักษณะของมันก็คือเป็น monopod ก็คือเป็น สำหรับวางตั้งอ่ะเวลาที่เราไปถ่ายนะฮะเราก็จะเอาอันนี้เนี่ยวางกับพื้น นะครับแล้วก็สามารถที่จะขยายมันออก ยืดยาวมันออกไปได้อ่า เห็นไหมฮะ อ่าโดยปกติทั่วไปก็คือด้านนี้เนี่ยเขาจะวางกับพื้นใช่ไหมฮะก็คือจะให้ความแข็งแรงมั่นคง แล้วก็ด้านนี้เนี่ยโดยปกติ อ๋อเขาก็จะมีตัวหมุนหมุนมาให้ด้วยนะฮะ อ่า โดยปกติด้านนี้เนี่ยหมุนเสร็จแล้วก็เอากล้องใส่ แต่จริงๆผมว่ามันน่าจะมีวิธีการประกอบ หลายแบบ อืมเดี๋ยวคงจะต้องอ่านดูคู่มืออะไรต่างๆนะเพราะว่าเขาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วย อ่าเนี่ยคู่มือจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับคุณผู้ชมอ่าเขาจะมีคู่มือมาให้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอ่านคู่มือก็แล้วกันแต่มันก็ยาวอยู่นะ จริงๆจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือว่าด้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีสกรูมาให้ด้วยเหมือนกันก็คือจะมีสกรูมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ อ่าเนี่ยเราก็เอาอันนี้เนี่ยมาต่อกันเลยก็ได้ เนี่ยครับเราเอาอันนี้เนี่ยมาต่อ จริงๆถ้าต่อแล้ว อ๋อ โอเค คืออย่างนี้ ตัวนี้เนี่ยต่อด้านนี้ก็ได้นะครับ ก็คือคือไม่ต้องไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากเลย ก็คือเวลาที่เราเอากล้องมาใส่เนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะหักงอขึ้นมา เก้าสิบ องศาแบบนี้ได้ด้วย เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ อ่า ตรงนี้ก็คือสำหรับวางกล้อง เอากล้องวางตรงนี้เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะกลายเป็นเหมือนกับไม้เซลฟี่ อ่า เวลาที่เราถ่ายเราก็จะเห็นหน้าจอเห็นกล้องอะไรต่างๆ มันก็ยาว มันก็ขยายออกไปได้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีตัวเชือกจับก็โอเค มันก็ยังเป็นเชือกจับของมันอยู่เหมือนเดิม คือเราไม่ต้องไป modify อะไรต่างๆ แต่ผมเห็นบางคนเขาก็ modify เอาเชือกออก แล้วก็เอาตัวขามาใส่อะไรต่างๆ มันจะมีขาแบบที่ไม่ต้องตั้ง เก้าสิบ องศาแบบนี้ก็มีเหมือนกันด้วยนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเอากล้อง GoPro มาใส่ก็คือเอาตัวนี้เนี่ยครับสวมเข้าไปเลย นี่ฮะ ตัวนี้น่าจะสวมได้อยู่ เออโอเค นี่นะครับ ต่อเข้าไปปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถที่จะเอากล้อง GoPro มาวาง แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องจัดตำแหน่งให้มันหน่อยนะฮะว่าให้มันหันกล้องมาทางไหนยังไง ตอนนี้มันยังหันไม่ค่อยถูกที่ถูกทางอยู่นะครับเออก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นไม้เซลฟี่ เป็น monopod เวลาที่เราต้องการความภาพที่มันต้องการให้มัน stable ภาพต้องการให้มันนิ่งไม่สั่นไหว อันนี้ตรงนี้จริงๆมันปรับได้อะมันเป็นลักษณะหัวคล้ายๆหัวบอลอยู่เหมือนกันนะฮะเออเนี่ยครับลักษณะของมันจะเป็นคุณผู้ชมเห็นไหมฮะลักษณะของมันจะคล้ายๆกับเป็นหัวบอลปรับได้อยู่อ่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะต้องใช้เวลาปรับอะไรต่างๆมันอยู่ ก็โอเคใช้ได้สำหรับกล้องที่ผมใช้อยู่ประจำมีตัว เอ็กซ์ สามพัน อาร์ ตัวหนึ่งเอ่ออาจภาพมันกว้างอยู่แล้ว อาจจะไม่ต้องเอ่อให้มันไกลอะไรมากมายขนาดนั้นก็สามารถจะใช้ได้นะฮะอ่ะโอเค สั้นๆก็แล้วกันคลิปนี้เพราะว่าแบตมันเตือนแล้วว่าแบตใกล้ๆจะหมดแล้วนะครับ มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้กันอีกแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ ในช่องของอาจารย์เกษมคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดการติดตามข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆกันต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้รีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม